สวัสดีค่ะ วันนี้มี 20 วลีที่ขึ้นต้นด้วย get ที่ใช้มากถึงมากที่สุดมาฝากกัน และคำพวกนี้ก็มีสอบใน IELTS ด้วยค่ะ มาดูกันว่ามีคำอะไรบ้าง เริ่มเลยค่ะ 1. Get ready. Get ready. เตรียมพร้อม ตัวอย่างประโยคค่ะ Stop messing around and get ready for school. Stop messing around and get ready for school. เลิกเล่นแล้วเตรียมตัวให้พร้อมไปโรงเรียน คำว่า mess around ก็คือทำเรื่องเปล่าประโยชน์ หรือเล่นไปเรื่อย จริงๆ แล้วยังมีความหมายอื่นอีกนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาลงในนี้ค่ะ 2. Get better. Get better. ดีขึ้น ตัวอย่างประโยคค่ะ It will get better soon. It will get better soon. เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น 3. Get worse. Get worse. แย่ลง ตัวอย่างประโยคค่ะ It's getting worse. It's getting worse. แย่ลงเรื่อยๆ 4. Get dressed. Get dressed. แต่งตัว Go get dressed. Go get dressed. ไปแต่งตัวได้แล้ว 5. Get along. Get along. เข้ากันได้ ตัวอย่างประโยค Do you get along with your neighbors? Do you get along with your neighbors? คุณเข้ากับเพื่อนบ้านได้ไหม 6. Get hungry. Get hungry. เริ่มหิว ตัวอย่างประโยคค่ะ I usually get hungry at about 6 p.m. I usually get hungry at about 6 p.m. ฉันมักจะหิวประมาณ 6 โมงเย็น 7 Get started. Get started. เริ่ม เริ่มทำ ตัวอย่างค่ะ I've got to get started. I've got to get started. ฉันต้องเริ่มทำแล้วล่ะ 8 Get upset. Get upset. อารมณ์เสีย ตัวอย่างประโยค She got upset this morning. She got upset this morning. หล่อนอารมณ์เสียเมื่อเช้านี้ 9 Get married. Get married. แต่งงาน ตัวอย่างค่ะ I want to get married, but I don't have a boyfriend. I want to get married, but I don't have a boyfriend. ฉันอยากแต่งงาน แต่ฉันไม่มีแฟน 10 Get divorced. Get divorced. หย่า ตัวอย่างประโยค The couple was unhappy, so they got divorced. The couple was unhappy, so they got divorced. คู่นั้นเขาไม่มีความสุข ก็เลยหย่ากัน 11 Get a job. Get a job. ได้งาน ตัวอย่างค่ะ He was really happy to get a new job. He was really happy to get a new job. เขามีความสุขที่ได้งานใหม่ 12 Get home. Get home. กลับบ้าน ตัวอย่างประโยคค่ะ I'll text you when I get home. I'll text you when I get home. ฉันจะส่งข้อความไปเมื่อกลับถึงบ้านนะ 13 Get together. Get together. วลีนี้ใช้บ่อยในสองความหมายนะคะ อันแรกคือนัดเจอพบปะกัน ส่วนอันที่สองคือรวบรวม ดูตัวอย่างประโยคในความหมายแรกก่อนค่ะ Let's get together for a drink sometime. Let's get together for a drink sometime. มาพบปะดื่มสังสรรค์กันบ้างนะ แบบที่สองในความหมายรวบรวม I got together a list of all their names and phone numbers. I got together a list of all their names and phone numbers. 14 Get to work. Get to work. เริ่มทำงาน ตัวอย่างประโยคค่ะ I have to get to work. I have to get to work. ฉันต้องทำงานแล้วล่ะ 15 Get sick. Get sick. เริ่มป่วย ป่วย ตัวอย่างค่ะ I got really sick last week. I got really sick last week. ฉันป่วยหนักอาทิตย์ที่แล้ว 16 Get a call. Get a call. ได้รับโทรศัพท์ ตัวอย่างประโยคค่ะ I just got a call from my sister. I just got a call from my sister. ฉันเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากพี่สาว 17 Get to know. Get to know. ทำความรู้จัก ทำความคุ้นเคย ตัวอย่างค่ะ We need to get to know each other first. We need to get to know each other first. เราจำเป็นต้องทำความรู้จักคุ้นเคยกันก่อน 18 Get a degree. Get a degree. ได้ปริญญา ตัวอย่างค่ะ He plans to get a degree in chemistry. He plans to get a degree in chemistry. เขาวางแพลนที่จะได้ปริญญาด้านเคมีไว้แล้ว 19 Get there. Get there. ไปที่นั่น ตัวอย่างค่ะ How can I get there? How can I get there? ฉันจะไปที่นั่นได้ยังไง 20. Get a present. Get a present. ได้รับของขวัญ ตัวอย่างค่ะ I got a present for my birthday. I got a present for my birthday. ฉันได้รับของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่ง นอกจาก 20 วลี get ที่ได้กล่าวไปแล้ว ยังมีเพิ่มเติมที่ใช้บ่อยอีก ตามนี้ค่ะ Get confused. งง สับสน Get nervous. ประหม่า กระวนกระวายใจ Get angry. โกรธ Get dark. เริ่มมืด และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ Get rich. รวยขึ้น แล้ววลี get ทั้งหมดก็จบไปแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ